เราพูดต่อยต่อยตีตีอะไรในนี้ครับเนี่ย
เอาเอาเอาครับ
เอาเลยครับแกงไม่เกี่ยว
กูโอ้กูน้องมึงไม่ได้พี่
อะ สรรพนามแปลกๆนะ
แม่งโดนกูจนได้
ว่าผู้หญิงนะ ic ก็เฮียละไอสัตว์ มึงจงแจ้งเกินน้อง กูเดินไปขอกูโดนแบนเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกูเดินไปขอเออขอโทษครับขอขอไอจีหน่อยได้ไหมครับ ขอไอจีหน่อยได้ไหมครับเนี่ยอย่างนี้เลยเหรอไอสัตว์ บ้าปะเนี่ย
เอาเว้ยไม่มีครับผมไม่ใช่ผม
มีคน
อ่ะครับเอ้ยนี่มาเลยมาเนี่ยมาเลยมาเลย
ครับพี่
ครับผม มีอะไรเอ่ย
ผมจะสอบสอบถามหน่อยครับพี่
ครับผม
อ่าถ้าแบบว่าผมได้หลุมเงี้ยแล้วถ้ามีแก๊งใหญ่มาแบบว่ามาป่วนหรือมาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวทีซีจัดการอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ผม
มันจะไม่มี
คุ้มครองเต็มที่ครับ
Story ใช่ไหม
คุ้มครองเต็มที่ครับไม่ต้องกลัวเลย
เพราะว่าช่วงนี้ผมโดนกดไปเยอะเลย
เดี๋ยวผมลงให้ครับเดี๋ยวลงไปเคลียร์เองถ้าแก๊งไหนมากดพวกคุณอ่ะ
ได้ได้เลยครับ
ได้ครับ
แค่นี้แหละครับพี่
โอเคครับผมได้เลย
ช่วงนี้โดนโดนเยอะจัด
อ๋อโดนใครบ้างครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับแค่เรียก
เรียกตังค์เหรอ
นิดหน่อยใช่ครับ
มีของนิดหน่อย
นิดหน่อยหน่อย
โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งทีซีไปดูแล
ครับครับ
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณครับ
ถ้าโดนแก๊งไหนกดตอนที่เขาเรียกตังค์ที่ไม่ไม่อยู่หน้าทีซีไงส่งข้อความหาทีซีสักคนหนึ่งไปขอเบอร์ในทีซีสักคนหนึ่งครับ แล้วไปส่งข้อความหาทีซีได้เดี๋ยวให้ทีซีคุ้มครองให้ ไปขอเลยครับ
ขอขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะได้ครับได้ได้ เอ่อห้าแปดแปดหกห้าเจ็ดครับ
ขึ้นไหมครับพี่
ได้ครับได้ได้
ขอบคุณมากครับพี่
ได้เลยครับ
พี่ก๊อฟ
ไปผับได้ตลอดยังไม่ลดง่ายตอนไปประมูล
ไปไหน ไปของ
มันดุกดิกจังวะพวกเนี้ย
แจ็คแจ็คกี้ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
คือไอ้เรื่อง งัดร้านงัดร้านอ่ะคือแซมอยากให้ เจ เค มาลงทะเบียนด้วย
ไม่เป็นไรครับตัด
ทำไมถึง
เจ เค ออกไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของแก๊งผมอยู่แล้ว
คือแซมรู้ว่าไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของแก๊ง แต่ว่าตอนเนี้ยคือแจ็คกี้มาในฐานะของ ที ซี อ่ะไม่เกี่ยวกับ เจ เค
ไม่ครับคือคนคนมองเข้ามามันจะดูไม่ดีครับอันนี้เว้นไปก่อนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอง
แล้วอะ
เดี๋ยวผมไปดันกันเองคือไม่คือแค่เขาขาด
คนในแก๊งเขา คน
loop ตรงนี้ไม่เป็นไรเขายังมี loop อื่นไง คือ เจ เค เอาตัวรอดได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ
คือแซมเข้าใจนะ แต่ในเมื่อแบบ ที ซี ดูแลแก๊งอ่ะก็อยากให้มันแบบอยู่ในบรรทัดฐานที่แบบว่าเท่ากันอ่ะเข้าใจใช่ไหม
อืม ไม่เป็นไรครับ
คือแซมไม่สนหรอกว่าใครจะมาว่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า แซมแค่ อยากให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้เฉยๆซึ่งสมมติว่าอะสมมติแก๊ง เจ เค อ่ะมีอาวุธเยอะแล้วก็จริงแต่ว่าถ้าเรามามองอ่ะเราก็ยังไง ที ซี มันก็ต้องคุยกันอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาว่าผ่านหรือเปล่าที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยคุณเข้าใจใช่ไหมอะ
อืม
คือเราก็ต้องรู้ทรัพย์สินของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ที่บอกว่าให้มาลงทะเบียนคือเราจะได้รู้ทรัพย์สินของเราด้วยอะ
ไว้ ไว้เดี๋ยวรอเขา เอ่อรอเขาแบบ ไร้หนทางจริงค่อยอันนี้ก็ได้ครับ
คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าแซมรู้นะว่า เจ เค อะดื้อแต่ว่าแซมคิดว่ามันก็ควรที่จะอยู่ในระบบของ ที ซี เขาอยู่ในระบบของ ที ซี แล้วอะควรที่จะแบบว่า เราต้องดูแลทุกแก๊งอยู่แล้วอะแซมไม่รู้แซมจะพูดยังไงให้แจ็คกี้เข้าใจนะแต่แซมไม่สนว่าแก๊งไหนจะมาพูดก็คือไม่มีแก๊งไหนมาพูดนะว่าแบบมันเป็นอย่างเนี้ยเขาก็ได้ผลประโยชน์
อืม
เจ เค ก็ได้ผลประโยชน์ทุกแก๊งได้ผลประโยชน์จากตรงนี้
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจแต่
แค่นั้นเลย
เจ เค เอาตัวรอดได้เชื่อผมดิผมไม่อยากให้มันมีปัญหาไงเออคือผมเข้ามาปุ๊บเอ้ยสั่งปุ๊บเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไปเลยมันแปลกๆไหมอะ
คืออันเนี้ยคือสำหรับแซมแซมคิดว่ามันไม่แปลกในเมื่อ แจ็คกี้ตอนเนี้ยคือเป็น ที ซี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เจ เค เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวอะ
อืม ถ้า เจ เคได้แล้วดัมเบิลเฮดไม่ได้คุณจะว่าไงอะ
แต่ถ้า อ่ะอันนี้มันก็ขึ้นอันนี้ที่เราที่เราลงทะเบียนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้ได้รู้ใช่ไหมว่าของเขาอ่ะ มันไปขนาดไหนหรืออะไรขนาดไหนถูกไหมคะ
อืม
เราก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่า Diamond Head โอเคของเยอะก็ที่เขาไม่ได้ให้เขามาลงทะเบียนไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยตัดสินอีกทีนึงว่า
ผมไม่อยากเป็นขี้ปากอะจบเลย คำเดียวไม่อยากเป็นขี้ปากแค่นั้นเลย เดี๋ยวคือถ้ามันไม่ได้อะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ครับ
ถ้ามันไม่ได้หรือว่าสมมติว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่มันจะได้ถ้าเขาถ้าเขาไม่เอาอันเนี้ยเรื่องของเขาแหละเพราะเขาไม่รักษาสิทธิ์
ใช่ครับเขาไม่เอา เขาพูดกับผมแล้วว่าเขาไม่เอา
โอเคแซมแค่อยากทำให้มันแบบว่าไม่อยากละเลยแก๊งไหนสักแก๊งหนึ่งแค่นั้นเลยอะ
เขาไม่เอาครับเขาไม่เอาเอง
ไม่เอาก็ไม่เอา
ครับผม <laughs>
มินี่อุ้มหน่อยมินี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ดีแล้วที่ไม่ใช่กู
โอ้ไม่รู้อ่ะปาปืนลั่นไหม
โอ้ยผมไม่โดนหรอกผมไม่กลัวดีกว่าเอ้ย
อืมอะไรนะครับ
อะไรวะพี่
คุณสอง
ป้าเปล่าครับพี่ป้าเปล่าครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับได้ข่าวมีปัญหาบ่อยนะเราเนี่ยหืม
ไม่ไม่ไม่อะไร เออผมไม่กล้ามีกับพี่หรอกครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าพี่ซี่
ไอ้ต่อไม่ได้อยู่ในแก๊งอันนี้นะ
ขอคุยด้วยหน่อยนะเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยนะ
อ้าว พี่ซี่ โอ้ยพี่ครับโอ้โอ้พอแล้วครับพี่ พี่พี่โอ้ยอย่า โอ้โหกูไม่เหมาะกับที่นี่เท่าไหร่เลยว่ะพี่
หืมหืมได้ข่าวว่าเปรี้ยวนี่
ที่คุ้นๆเลยนะครับพี่อ่าครับผม
ได้ข่าวว่าเปรี้ยวนี่หืม
ผมอาบน้ำทุกวันครับพี่ผมไม่เปรี้ยวครับ
หืมยังไงชีวิตมันเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวเอ้ยผมเปล่าครับพี่ผมแบบเนื้อหอม
ฮะกูถาม มึงชีวิตเป็นยังไงสัตว์ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย วันนั้นที่กูเคยทำมึงมึงเอาคืนกูแล้ว
ฮะ เอ๊ะกูถามว่ามันเป็นไง
โอ้ยครับพี่
เอ้ยอ้าวแล้วประตูแม่งล็อกไม่ได้แล้วโอ้เหลือเหลือเธอจัดอะไรของมึง
อ๋อ เออครับพี่
ไอ้สัตว์นรกมึงเป็นเหี้ยอะไรหืมหืม
โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
หืมไอสัตว์มึงเปรี้ยวเหรอ
โอ้โห
มึงเปรี้ยวกับกูเนี่ยมึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวเหรอไอสัตว์เนี่ย
มึงจำได้ไหม วันนั้นอะ โอ้ยโอ้ย
หืม
ไอ้น้องพี่มาแล้วเขา
โอ้ย
อ่าอะไร
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
นะครับอ๋อไม่มีอะไรครับผม
อ๋อครับผม
เมื่อกี้คุยกันให้อาหารครับให้อาหารกันครับ
เอาอีกเอาอีก
พี่เอาเหี้ยกูต่อย
เมื่อกี้พี่เห็นแบบแบบพี่นึกว่าเองกระทืบเขาอยู่เนาะ
คุณคุณ
อ๋อเปล่าครับพี่ผมปรับความเข้าใจกัน
ครับจะคุยเลยไหมครับ
อ๋อคุยคุยกันเฉยๆครับไม่มีอะไรครับคุยกันเฉยๆครับใช่
อยู่ครับปรับความเข้าใจกันอยู่
คุณคุณคุณจะคุยจะคุยเลยไหมครับไอ้แก๊งที่เขามานี่
ภาษาเพื่อนอะภาษาเพื่อนอะ ผมมี
อ่า
เขาจะได้
เพื่อนแบบ
เขาเขาจะไปประมูลครับคือให้เขาไปประมูลก่อนก็ได้ครับเพราะเดี๋ยว
ไปเตรียมประมูลรถต่อ
ใช่ครับ
ประมูลก่อนค่อย
มันมันนานมัน
ผมใช่ครับ
คุยใช่ไหม
นานมันนานประมูลก่อนครับไปประมูลก่อน
เจ๊เจ๊ผมขอถามเรื่องนึงได้ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อยากรู้
โอ้ยโทษครับ
เออ
เรื่องมาของตำรวจมากเลย
เอ้ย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  นี่มันล้อหลอกคุณแน่
เอาอะไรอ่ะ
หืม
เปล่าครับพี่
เขาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเขาไม่มีอะไรครับเขาต้องเขาต้องการเข้ามาดูในคุกสักหน่อยครับนิด
อ๋อเปล่าเปล่าครับปรับความเข้าใจนะครับปรับความเข้าใจ
อ๋อ
นึง
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
พอดีน้องผมเขาจะกระทืบอะไรสักอย่างผมได้ยินแบบ
ใช่ครับอยากแบบสักแบบสักฝุ่นอ่ะแบบสักฝุ่นอ่ะ
อะ
อืม
อะไรนะครับ
เอาเปล่าเปล่าครับพี่เปล่าครับวิ่งสักฝุ่นหนึ่งครับพี่
อ๋อน้องดีละดีละ
ใช่ครับครับพี่
อย่าให้มันเหิมเกิมน้องดูแลดูแลดูแลเพื่อนด้วยนะไอ้จาดูแลเพื่อนด้วยนะ
ครับพี่ได้ครับผมผมไม่เคยเกิน ผมไม่เคยเกินเลยพี่แล้วครับพี่
ครับ ไม่ไม่พี่จับจับมันไปเลยครับ มันไม่มีมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ
เอาโทนี่โทนี่โทนี่โท
โอ้โห
จับมันไปเลย
นี่ไม่เอาโอ้โห
ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์จับเลย
โอ้โห
โอ้โหโทนี่
ครับจับเลย
โอ้โห
โอ้โทนี่โอ้มึงพูดกูแรงเกิน อืมมึงก็ได้แค่นี้แหละ
ฮะ
เออเปล่าเปล่าครับพี่หมายถึงเพื่อนผมครับพี่
หืมหืม
เอ้ยเอ้ยอย่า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 
มึงจะเอาหลังทูบ
ตีขาลอยไปเกี้
ผมฟังอยู่นะผมฟังอยู่นะถ้า
คือรูปมึงไหม หืม
เฮ้ย
ผมฟังอยู่นะเนี่ย
อันนี้พี่จะรอเอาคำคมบาดใจเหรอครับพี่ผมไม่ผมไม่ให้นะ
หืม มึงมึงจะเอาหลังทูบคือรูปมึงไหมไอ้หนู
เปล่าครับไม่ไม่เอาครับพี่ไม่เอา
เอออย่าห้าวน้องอย่าห้าวอย่าห้าวพี่เตือนละพี่เตือนแล้วก็ฟังน้อยน้อง
ใส่ฟันกราม
ฮะ
โอ้เปล่าครับพี่ไม่มีอะไรครับโอ้
อืมโอเค รอดไปรอดไปไอ้สัตว์
ไหนแค่นี้ละมึงไอ้หนวด
อืมได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืม <chuckles>